สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันอีกวันหนึ่งสำหรับการทำคลิป การควบคุมมอเตอร์ไฟฟ้า อีกหนึ่งคลิป วันนี้ ผมจะมานำเสนอ การควบคุมมอเตอร์ไฟฟ้ากระแสสลับแบบสามเฟส แบบหลายความเร็วด้วย contactor เรามาดูวงจรกันนะครับ สำหรับ มอเตอร์ ไฟฟ้ากระแสสลับ สามเฟส สองความเร็วหนึ่งตัว นะครับ เราก็จะต่อวงจรควบคุมและวงจร control ตามรูป ความเร็วที่หนึ่ง นะครับก็เห็นว่า เค หนึ่ง ก็จะทำงาน นะครับ ส่วนความเร็วที่สอง เค สามและ เค สอง ก็จะทำงาน การจ่ายไฟเข้ากับสลับทางนะครับเป็นสองความเร็ว ดูการรันกันนะครับ อันดับแรกความเร็วที่หนึ่งเรากด เอส สอง นะครับกระแส แรงดันไฟฟ้าจาก L นะครับผ่าน overload relay ผ่านสวิตช์ off นะครับกด เอส สอง ผ่านสวิตช์ เอส สาม นะครับผ่านหน้า contact เค สอง เค สอง เค หนึ่ง จะเป็น interlock ซึ่งกันและกันนะครับผ่านคอย เค หนึ่ง สู่ neutral นะครับมาดูสวิตช์ on เอส สอง นะครับ เอส สอง on นะครับจะเห็นว่า เค หนึ่ง ทำงาน เค หนึ่ง ทำงานหลอด เอช หนึ่ง ติด นะครับหน้าสัมผัสรีเลย์ช่วยของ เค หนึ่ง ทำงาน contact เค หนึ่ง ทำงานนะครับมอเตอร์หมุน forward นะครับมอเตอร์หมุน forward นะครับใน speed ที่หนึ่งนะครับเราจะให้ทำ speed สองนะครับเราก็กด นะครับ เอส สาม กด เอส สาม นะครับจะเห็นว่า นะครับมอเตอร์ก็จะหมุน forward นะครับโดยที่นะครับกระแสไฟฟ้าจะผ่านเข้ามาที่ K เค สาม นะครับผ่านมอเตอร์แล้วก็นะครับต่อเป็นแบบ star นะครับเป็น speed ที่สอง เรา off เราก็ off โดยใช้กดนะครับสวิตช์ เอส หนึ่ง นะครับก็เป็นการ off วงจร นะครับ ถ้าเกิดเรา speed ที่หนึ่งนะครับเราก็กดนะครับ เอส สอง นะครับมอเตอร์ก็จะหมุน forward เกิดการ overload ขึ้นนะครับเกิดการ overload ขึ้นนะครับ เอส สาม overload นะครับก็จะเห็นว่าก็จะตัดทำให้หลอดนะครับหลอด เอส สาม ติดขึ้นมานะครับแสดงการ overload เราก็ต้องแก้สภาวะที่กระแสเกินนะครับให้เรียบร้อยก่อนนะครับเราจึงมา reset นะครับ สำหรับที่นี้ก็ขอจบ การนำเสนอ วงจรควบคุมมอเตอร์ไฟฟ้ากระแสสลับสามเฟสแบบหลายความเร็ว ด้วย contactor แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ